ว้าวแค่เห็นก็น่าทานแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆวันนี้แอดต้อมชวนเพื่อนๆมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กุ้งนะครับผมอ่านี่ครับน่าทานจริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำง่ายๆนะครับผมเคล็ดลับดีๆนะครับมีมาบอกสม่ำเสมอเลยนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กุ้งนะครับผมนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้หากินยากนะครับสูตรอร่อยมากๆครับผมก็แนะนำสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับพ่อครัวแม่ครัวหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นแม่ค้านะครับลองไปทำขายได้เลยนะครับวัตถุดิบก็จะมี ไข่ไก่ไข่เป็ดและก็ตั้งฉ่ายผงปรุงรสพริกไทยป่นน้ำตาลทรายนะครับผมเหล้าจีนซีอิ๊วดำหวานน้ำมันงาน้ำมันพืชนะครับผม และซอสพริกโกศลและก็น้ำจิ้มไก่นะครับเพื่อทำน้ำจิ้มนะครับผมอ่าขั้นตอนแรกเราก็ใช้เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่ก็ล้างทำความสะอาดนะครับผมด้วยเกลือเนาะขยำขยำคลุกเคล้าแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับผมอ่าแล้วก็เอามาหมักนะครับหมักด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสอ่าหมักไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับผมเลือกใหญ่ๆสดๆมานะครับหรือว่าไซส์ไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีส่วนของเส้นใหญ่นะครับอ่าแล้วก็ต้นหอมนะครับล้างให้สะอาดนะครับสำหรับต้นหอมนะอ่าแล้วก็ซอยนะครับซอยเหมือนในถ้วยนี่นะครับ อ่าเพื่อนๆก็จะใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับไซส์เบอร์ศูนย์นะครับผมก็จะใช้สองอย่างนะครับเป็นไข่ไก่และไข่เป็ดสองอย่างนะครับเพื่อสีสันที่สวยงามและความมันของไข่เป็ดด้วยนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือการปอกเอาเปลือกกุ้งออกแล้วก็เอาส่วนหัวออกแล้วก็ผ่าเอาเส้นหลังของกุ้งออกนะครับแล้วก็ล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับคือการเตรียมความพร้อมนะครับ ส่วนน้ำจิ้มก็คือใส่ซอสโกศลลงไปนะครับเป็นซอสพริกเผ็ดมากหรือเผ็ดกลางก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ผสมกับน้ำจิ้มไก่นะครับ สัดส่วนเท่าๆกันนะครับผมอ่าส่วนผักกาดหอมนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับผมแล้วก็ ฉีกหรือหั่นเป็นชิ้นๆนะครับเตรียมที่จะ สำหรับไว้รองในจานนะครับสำหรับคั่วไก่นะครับผมอ่านี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของไข่เป็ดหนึ่งไข่ไก่หนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ ต้นหอมซอยตั้งฉ่ายนะครับผมและกระเทียมลงไปนะครับแล้วก็คนครับอ่านี่ครับตีให้ละเอียดเลยนะครับอ่าเรามาทำการ ทอดไก่กันก่อนนะครับผมอ่านี่ครับ อ่าใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับพอกระทะร้อนนะครับนำไก่ลงไปทอดนะครับเพื่อนๆทอดให้สุกเลยนะครับ นี่ครับทอดไก่ให้สุกเลยนะครับจะมีความหอมนะครับเพราะว่า เราหมักด้วยซอสไว้นะครับผม ทำให้นิ่มด้วยนะครับผมทานอร่อยนะครับ อพอไก่สุกนะครับเราก็เอาตักขึ้นนะครับตักขึ้นไว้แล้วขั้นตอนต่อมาก็ทำการทอดกุ้งต่อนะครับ นี่ครับพลิกทั้งสองด้านเลยนะครับ ทอดให้กุ้งพอสุกนะครับไม่ต้องสุกมากนะครับผมให้สุกกำลังดีนะครับ เพราะว่าถ้าสุกมากเดี๋ยวจะแข็งนะครับเพื่อนๆ กุ้งถ้าอยู่ในกระทะนานๆเดี๋ยวจะแข็งนะครับอ่านะครับ อ่าเมื่อใกล้จะสุกแล้วนะครับก็ ช้อนตักใส่ตะแกรงไว้นะครับพักไว้นะครับให้สะเด็ดน้ำมันนะครับเพื่อนๆ อ่าได้ที่แล้วนะครับ อ่าตัก รวมไว้กับไก่นะครับเมื่อสักครู่ตักรวมไว้เลยนะครับ อ่าพอเขาสะเด็ดน้ำมันก็มารวมไว้ในชามไว้นะครับก่อนที่จะทำการ ผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับผมอ่ะมาเริ่มทำกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับผม อ่าแล้วก็นำ เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปทอดนะครับผม เราจะทอดให้เส้นก๋วยเตี๋ยวมีความกรอบนะครับอ่าเรียกว่ากรอบแล้วก็เหลืองนะครับอาจจะมีการไหม้หน่อยๆนะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเป็นการทำเมนูคั่วไก่นะครับก็จะมีความไหม้แล้วก็หอมกลิ่นกระทะไหม้นะครับผม อันนี้ครับอ่าค่อยๆพลิกด้านนะครับผมเดี๋ยวจะใส่อะไรต่อเพื่อนๆคอยดูนะครับ อ่ะหยอดซีอิ๊วดำหวานลงไปนิดนึงนะครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานิดนึงนะครับผม เหล้าจีนเราจะใส่ที่หลังนะครับ อ่านี่ขั้นตอนนี้จะหอมแล้วครับหอมน้ำมันงานะครับผม ใส่นิดเดียวนะครับน้ำน้ำมันงานะครับ อ่าแล้วก็ใส่ไก่ที่เราทอดเมื่อสักครู่ลงไปนะครับสังเกตว่าไข่ขอโทษนะครับไก่จะไม่มันนะครับเห็นไหมอ่าเพราะว่าเราทอดแล้วก็ไม่มันด้วยนะครับ อ่าแล้วก็พลิกด้านไปนะครับ อาจจะหอมกลิ่นกระทะไหม้นะครับผม เปิดไฟแรงนะครับใช้ไฟแรงนะครับ อ่าคั่วทั้งสองด้านเลยนะครับ พลิกไปพลิกมาทั้งสองด้านนะครับ สังเกตว่าเนื้อไก่จะ เหลืองเลยนะครับผมอ่าตามด้วยใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ ไข่ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นะครับก็จะใส่ต้นหอมใส่ตั้งฉ่ายแล้วก็ใส่ กระเทียมสับลงไปนะครับ อ่านี่ครับ ค่อยๆพลิกดูนะครับผม ครับเป็นเมนูที่หาทานค่อนข้างยากนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับอ่าส่วนมากก็จะมีตามร้านอาหารนะครับร้านอาหารตามสั่งอ่านะครับบางทีก็จะไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการนะครับก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับลองไปทำทานในครอบครัวนะครับเพื่อนๆถ้ามีสมาชิกในครอบครัวเยอะนะครับทำเองอร่อยคุ้มค่าด้วยนะครับผม ครับขั้นตอนนี้นะครับก็โรยพริกไทยไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ อ่าสีของไข่สวยนะครับผม อ่าทานอร่อยนะครับผม ยิ่งคั่วเกรียมๆนะครับอร่อยมากๆสำหรับคั่วไก่นะครับ ครับเดี๋ยวใส่อะไรไปต่อนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับ ครับค่อยๆเอาตะหลิวนะครับอ่าแบ่งๆตัดๆนะครับเส้นนะครับ ครับแล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะครับ ครับเมื่อเมื่อสักครู่เราจะโรยพริกไทยไปหน่อยเนาะอ่าแล้วก็ใส่ อ่าเหล้าจีนลงไปนะครับเมื่อสักครู่นะครับเหล้าจีนนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ค่อยๆพลิกได้นะครับผมอ่าส่วนในจานนะครับเราก็เตรียมรองผักกาดหอมไว้นะครับ ในจานนี้นะครับ อ่าจากนั้นก็ตักมาใส่เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับอ่าน่าทานไหมครับ กุ้งก็มีความเด้งด้วยนะครับแล้วก็ไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับกุ้งนะครับผมนี่ครับน่าทานจริงๆเลยครับ อ่านะครับ ทานควบคู่กับน้ำจิ้มเนาะที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับก็จะมี ซอสโกศลหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็น้ำจิ้มไก่นะครับหนึ่งส่วนนะครับสำหรับซอสโกศลนะครับมีขายในตะกร้าสินค้าของผมด้วยนะครับเพื่อนๆเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีการส่งฟรีด้วยนะครับ อ่านะครับซื้อไปเก็บไว้ในบ้านนะครับสองขวดสามขวดได้เลยนะครับถ้าไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งตามห้างนะครับผม อ่านี่ครับแล้วก็กระทะต่อมาก็ทำเหมือนกันนะครับผมอ่า เอาเส้นลงไปทอดในน้ำมันนะครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับทำเหมือนกันเลยครับนี่ครับ เส้นเขาจะเหลืองกรอบนะครับอ่าส่วนมากเวลาเราไปทานตามร้านอาหารทั่วไปเวลาเราสั่งคั่วไก่มาเส้นเขาจะไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะครับเขาจะกระจัดกระจายนะครับผมอ่าเราจะทำแบบ สูตรของผมเลยนะครับหาทานยากนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับอ่าขั้นตอนต่อมาก็ใส่ไข่ลงไปนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับการทำกระทะแรกเลยนะครับ นี่ครับสีสันของไข่นะครับ สีแดงเหลืองน่าทานจริงๆเลยครับอ่าแล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะครับผม อ่านี่ครับน่าทานจริงๆนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เสร็จแล้วอีกแล้วนะครับหนึ่งจานนะครับเป็นสองจานเลยนะครับเพื่อนๆได้จานใหญ่ๆเลยครับผมจานจานใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเราทานตามร้านอาหารทั่วไปก็หนึ่งจานเท่ากับ สั่งสองจานเลยนะครับผม <laughs> เรียกว่าพิเศษเลยนะครับนี่ครับ อ่าน้ำจิ้มก็สุดยอดเลยนะครับไม่เรื่องมากสำหรับการทำน้ำจิ้มนะครับ ก็เหมือนกับเราทานหอยทอดนะครับน้ำจิ้มเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับแล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยนะครับผมแล้วก็โรยด้วยพริกไทยนะครับผมอ่าอร่อยกลมกล่อมเลยนะครับเพื่อน ชวนไปทำทานนะครับหรือว่าไปทำค้าขายก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม ด้วยนะครับมีเคล็ดลับอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการทำอาหารนะครับผมหรือต้อมไปเที่ยวไหนก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับสถานที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารนะครับขอบคุณมากครับมาทานด้วยกันนะครับ